กล่องบรรจุเหรียญกล่องนี้ส่งมาจาก เอฟ ซี ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเราได้รับกล่องบรรจุเหรียญส่งมาจาก เอฟ ซี ส่งมาจากผู้ติดตาม อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูท่านผู้ชมฮะนะ ลูกหลานย่าโมส่งเหรียญอะไรมาให้ป.ปลาลูกหลานเมืองย่าโมส่งเหรียญเด็ดไหมส่งเหรียญที่ช่องของป.ปลาประกาศรับซื้อไปไหมหรือว่าเป็นเหรียญตัว เป็นเหรียญติดติดมาท่านผู้ชมฮะเหรียญตัวติดไม่น่ากลัวฮะ <laughs> ปัจจุบันวันนี้ไม่กลัวเหรียญตัวติดกลัวเหรียญติดมาท่านผู้ชมฮะโอเคหยอกเย้ากับซ้อแย่กันไปท่านผู้ชมฮะก็ต้องเป็นเหรียญส่วนหนึ่งก็ต้องเป็นเหรียญที่ช่องของป.ปลาประกาศรับซื้อไปนั่นแหละนะเพราะแอดมินเขาก็คงไม่ให้อ่า คลาดสายตาไปได้โอเคนะท่านผู้ชมฮะนี่คือน่าจะเป็นใบรายการเหรียญแล้วก็หมายเลขบัญชีธนาคารนักสะสมทุกท่านที่คุยกับแอดมินตกลงกันแล้วท่านผู้ชมฮะก่อนส่งก่อนส่งเหรียญก็พยายามนะ สอดใส่หมายเลขบัญชีธนาคารแนบมาด้วยโอเคเนาะเพื่อความรวดเร็วนะเพื่อความรวดเร็วเพราะน้องแอดมินเขาก็มีหน้าที่ต้องตรวจสอบหลายสิ่งหลายอย่างฉะนั้นก็จะได้รวดเร็วท่านท่านผู้ชมฮะอ่ะโอเคเหรียญอยู่ตรงนี้อ่ะเรามาดูกันท่านผู้ชมฮะอ่ะเริ่มต้นก็ กดติดตามช่องของป.ปลาด้วยนะอ่ะกดกดติดตามมากดกึ๊บเลยท่านผู้ชมฮะนะกดติดตามไว้จะได้รู้ช่องของป.ปลานั้นทำรายการอะไรรับซื้อเหรียญก็จริงแต่เหรียญแบบไหนอ่าโอเคท่านผู้ชมอาจจะได้รู้จักนะเราจะได้รู้จักตกลงป.ปลาใช้คัตเตอร์ปาดหรือว่าใช้มือฉีกถุงท่านผู้ชมฮะ <laughs> อ่ะโอเคฮะของดีอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเปิดปั๊บก็ใกล้เคียงเลยอ่ะโอเคเนาะ มามามาเดี๋ยวป.ปลามันจะให้ฟังเหรียญนี้รับซื้อเหรียญนี้เป็นเหรียญติดอ่าท่านผู้ชมฮะดูดูแล้วก็น่าจะเป็นเหรียญที่ใกล้เคียงกับช่องของปาช่องของป.ปลาประกาศรับซื้อไปนั่นแหละเริ่มต้นกันด้วยเลยท่านผู้ชมฮะเริ่มต้นกันด้วยเหรียญอ่าของรัชกาลที่ห้าท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญรอห้าตราแผ่นดิน อ่ะอาจจะกระทบแสงไฟนิดนึงนะท่านผู้ชมฮะ โอเคเนาะน่าจะเป็นรอสอหนึ่งสองหนึ่งเขาใส่อ่ากรอบกันน้ำอย่างดีเลยเมื่อก่อนก็ใช่ไหมเจ้าของเดิมเขาก็ใส่กรอบห้อยคอเนาะอ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะใส่กรอบห้อยคอนี่คือเหรียญรอห้าตราแผ่นดินรอสอหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งเขาก็โอเคท่านผู้ชมฮะนะเขาก็จะดูง่าย ดูง่ายตรงไหนท่านผู้ชมฮะถ้าหากไม่มีรอสอนี่ก็ลำบากนิดนึงนะเพราะว่าปอป่าเจอเจอแบบไม่มีรอสอมาถึงสามเนื้อเลยท่านผู้ชมฮะนะ ก็มีเนื้อปกติก็เนื้อเงิน และเนื้อหนึ่งเดี๋ยวป้าปาวันหลังป้าปาเอามาให้ดู จะเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อนิกเกิลท่านผู้ชมฮะแล้วก็ลายลักษณ์อักษรลวดลายนี่ก็ไม่คมชัด นะไม่คมชัดดูแล้วไม่เหมือนป้าปา ได้มาหลายเหรียญนะได้มาหลายเหรียญแล้วก็รู้สึกจะมีคล้ายๆเนื้อตะกั่วท่านผู้ชมฮะเนื้อดำๆนะป้าปาไม่มั่นใจว่าเนื้อดำๆเนี่ย เขาผลิตผิดเนื้อมาหรือว่าจงใจปลอมเดี๋ยวหลังเราเอามาดูแล้วก็คุยกันเนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะแต่เหรียญนี้เหรียญแท้นะเหรียญบาทหนึ่งรอห้าตราแผ่นดินเหรียญกระสาบเนื้อเงินของรัชกาลที่ห้าท่านผู้ชมฮะรอสอหนึ่งสองหนึ่งโอเคใครมีท่านผู้ชมฮะนะใครมีช่องของปะปาประกาศรับซื้อแล้วแล้วก็รับซื้อต่อไปเรื่อยๆหลังจากนั้นเรามาดูอะไรกันเอ่ยท่านผู้ชมฮะเรามาดูเหรียญอ่าตรงนี้ก็เป็นสตางค์รูนะสตางค์รูก็มีหลายรัชกาลถึงสี่รัชกาลกันเลยทีเดียวนะห้า หก เจ็ด แปดสิ้นสุดที่รัชกาลที่แปดเริ่มต้นที่รัชกาลที่ห้ามีหลายรอสอนะแต่ละรัชกาลก็มีหลายรอสอฉะนั้นก็ ราคาเนี่ยยังไม่สูงนะราคายังไม่สูงนะซื้อเข้าก็ไม่เกินหลักหน่วยหลักสิบท่านผู้ชมฮะขายออกเห็นปลาปลาทั้งช่องช่องของปลาด้วยช่องต่างๆก็ นะก็ขึ้นขายกันตามสภาพท่านผู้ชมฮะซื้อขายกันตามสภาพเนาะบางคนเขาร้อยพวงไว้เลยนั่นหมายความว่าพบเจอกันง่ายๆจริงๆนะราคาก็จะไม่สูงส่งไม่มีหลักหมื่นหลักแสนท่านผู้ชมฮะนะพูดถึงเหรียญธรรมดานะนะพูดถึงถึงเหรียญธรรมดาโอเคเอาเราได้มากันราวๆสัก อ่าห้าหกเหรียญท่านผู้ชมฮะเอาใครที่มีก็ส่งส่งรูปตรวจสอบได้นะฮะอ่ะเปิดวางไว้ตรงนี้ต่อมาต่อมาเราเลื่อนเลื่อนเหรียญที่ยังไม่ทันได้ดูมาดีกว่าท่านผู้ชมฮะปื๊ดอันนี้เป็นเหรียญรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญชุดจิ้งเซี่ยวอัศโสรสใช่ไหมอ่ะเราได้มากันสองเหรียญมาดูซิท่านผู้ชมฮะอืมอันนี้เป็นเหรียญโสรสท่านผู้ชมฮะ ตาจอปลอช่อชัยพฤกษ์เหรียญโสรสเดี๋ยวป้าปาจะทำคลิปให้ดูกันไปเรื่อยๆก่อนเนาะอย่าเพิ่งเบื่อนะป้าปาทำให้กี่ครั้งเองอ่ะอันนี้เป็นเหรียญตาจอปรอด้านหลังช่อชัยพฤกษ์ท่านผู้ชมฮะชนิดของโสรสนะโสรสนี่ชื่อคือชื่อของชนิด ชนิดราคาเหรียญท่านผู้ชมฮะนะซีกเสี้ยวอัดโสรสเป็นชื่อชนิดราคาของเหรียญเราได้โสรสมาท่านผู้ชมฮะจอปลอช่อชัยพฤกษ์แล้วก็ จะเป็นเหรียญรู้สึกจะเป็นเหรียญอัดใช่ไหมอ่ะเหรียญอัดจอปลอช่อชัยพฤกษ์เช่นเดียวกันนะจะหาสวยๆแบบว่า เดิมๆเลยก็ค่อนข้างจะยากท่านผู้ชมฮะนะเท่าที่ปะปาได้มาหลายๆเหรียญนะแม้กระทั่งช่องทางต่างๆที่เอามานำเสนอขายด้วยเนี่ยปะปายังไม่เห็นเหรียญที่ครบวงจรจริงๆสักเท่าไหร่เลยท่านผู้ชมฮะนะก็จะเป็นส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเหรียญหน้าหลังเดิมๆนะเดิมๆแต่ท้ายที่สุดก็เสียที่ขอบนะอ่ะพอขอบสวยหน่อยกลางเหรียญก็เป็นสนิมแดงเจาะไปในเนื้อเหรียญบ้างก็มีนั่นหมายความว่าเหรียญซีกเซี่ยวอัศโสรสเนี่ยจะหาสวยๆเดิมๆค่อนข้างจะยากใครที่มีท่านผู้ชมฮะนะก็กันตั้งแต่อะไรเอ่ยท่านผู้ชมชนิดราคาเซี่ยว เซี่ยว อัดโสรสเนี่ยถ้าสวยเดิมๆจริงๆปะปาให้เหรียญละสามร้อยนะแต่ถ้าเป็นเหรียญซีกก็ ระดับ สี่ถึงห้าร้อย กันเลยทีเดียวสวยสุดท่านผู้ชมอะใช้คำว่าสวยสุดก่อนถ้าหากผ่านการใช้งานอย่างนี้ขอบเอยกลางเหรียญเอยลวดลายหายไปก็ซื้อกันได้ในราคาหลักสิบท่านเองท่านผู้ชมอาจจะกี่สิบละนะสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบแล้วก็ว่ากันไปนะ ถ้าขอบบิ่นมากๆต่อให้สภาพผิวกลางเหรียญเดิมๆก็จริงท่านผู้ชมมาโอกาสที่จะแตะหลักร้อยเนี่ยน้อยมากนะปอปาบอกไว้ก่อนเนาะนะโอเคเนาะอ้าวเราเข้าใจกันแล้วเป็นเหรียญโบราณรัชกาลที่ห้าโอเคนะฮะปอปารับซื้อนะสภาพสวยสูงสุดก็ระดับ สี่ห้าร้อย เลยนะสวยสูงสุดอ่ะต่อมาต่อมาต่อมาเรามาดูรายการที่ช่องของปอปานั้นประกาศรับซื้อไปอ่ะเนาะมีอะไรตรงนี้ดูตรงนี้สิ ดูตรงนี้สิเป็นเหรียญอะไรท่านผู้ชมฮะอ๋อเป็นเหรียญหนึ่งบาทคุดใครที่มีส่งมานะท่านผู้ชมนะก็รับซื้อกันตั้งแต่ อ่ายี่สิบ ยี่สิบห้าตามสภาพของเหรียญนะตามสภาพผิวของเหรียญถ้าหากเป็นผ่านการใช้งานถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกราคาหนึ่งน้ำแดงจับปื๊ดเลยโอเคนะว่ากันอีกราคาหนึ่งนะอ่ะนี่คือเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑปีหนึ่งเจ็ดแล้วก็มาเป็นเหรียญค่อนข้างจะ อ่า ขาดการเก็บรักษานะเนาะจะว่าผ่านการใช้งานไหมก็ไม่เชิงท่านผู้ชมฮะ <laughs> นี่เป็นเหรียญสิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะนะสิบบาทที่ระลึกเราได้มากันมาสองเหรียญอ่ะปะปารับซื้อฮะท่านผู้ชมยังรับซื้อกันอยู่นะหลังจากนั้นก็เป็นเหรียญห้าบาทอ่ะเดี๋ยวปะปามีตรวจเหรียญนึงใช่ไหมดูเหมือนเหรียญแท้เลยเหรียญเนี้ยนะดูเหมือนเหรียญแท้แล้วปะปาตรวจให้นะอ่ะ ภาวนาเป็นของแท้จะได้ได้เงินไปท่านผู้ชมฮะ อ่ะเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ฮะนะเป็นเหรียญแท้ โอเคเนาะวางไว้ปื๊ดเก้าเหลี่ยมใครที่มีใครที่มีท่านผู้ชมฮะหลายคนให้ปอปาเนี่ยโปรโมชั่นเหรียญเก้าเหลี่ยมให้สักครั้งได้ไหมโอ้โหอ่ะเดี๋ยวโปรโมชั่นให้ นะสำหรับห้าบาทคุดเก้าเหลี่ยมใครดูคลิปนี้ได้เปรียบฮะที่ถือเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมเตรียมตัวเลยฮะน่าจะโปรโมชั่นให้เร็วๆนี้เมื่อขอมาปอปาจัดให้นะโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวนี้เป็นห้าบาทเช่นเดียวกันนะเป็นห้าบาทคุดตรงหรือว่าคุดผ่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อันนี้เป็นโค้ดยี่สิบแปดครับโค้ดยี่สิบแปดป้าป่าดูให้แล้วนะเป็นโค้ดยี่สิบแปดถ้าป้าป่าไม่ลืมนะที่แอดมินไม่ได้ส่งสั่งมาก็ไม่ได้ตรวจให้แต่ว่าไม่ค่อยจะลืมท่านผู้ชมฮะถ้าลืมก็ไม่ว่าป้าป่าเนาะอันนี้ก็เป็นเหรียญอ่าผ่านการใช้งานมาท่านผู้ชมฮะเหรียญที่ระลึกสิบบาทสองสีเนี่ยเขาจะเป็นเหรียญหมุนเวียนอยู่ในระบบนะ ก็จะมีทั้งเหรียญเก่าเหรียญใหม่ปะปนกันไปโอเคท่านผู้ชมฮะปะปารับซื้อนะใหม่หรือเก่ารับซื้อเรามาคุยกันเอาตามสภาพผิวของเหรียญสำหรับสิบบาทสองสีที่ระลึก อ่ะเราวางไว้หลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะ ตรงนี้อ๋อนี่มีสตางค์รูอีกด้วยอ่ะมาดูสตางค์รูกันต่อเนาะก็ดูเพลินๆไปท่านผู้ชมฮะอ่ะอันนี้เป็นสตางค์รูหนึ่งสตางค์ฮะ หนึ่งสตางค์เขาจะเป็นเนื้อทองแดงท่านผู้ชมฮะนะถ้าเป็นห้าสตางค์สิบสตางค์จะเป็นเนื้อนิกเกิลซะส่วนใหญ่ประมาณนั้นโอเคนะนี่หนึ่งสตางค์เนาะอ่าเป็นหนึ่งสตางค์เนื้อทองแดงท่านผู้ชมฮะก็มีทุกรัชกาลเลยตั้งแต่รัชกาลที่ห้ายันรัชกาลที่แปดสำหรับหนึ่งสตางค์เนื้อทองแดงแตกต่างที่ปีพศเฉยๆท่านผู้ชมฮะอ่ะวางไว้ปื๊ดหลังจากนั้น เขาบอกได้กันมากี่เหรียญนะอ่ะเดี๋ยวไปนับกันเอาแล้วกันเนาะอ่าได้มาแปดสิบเหรียญใช่ไหมท่านผู้ชมฮะ ตรงนี้เป็นเหรียญอ่าเดี๋ยวป้าปามีเวลาอยู่นะเปิดเลยปื๊ดอันนี้เป็นเหรียญสิบสตางค์เนี่ยสิบสตางค์นะเดี๋ยวทางด้านอ่าสภาพผิวของเหรียญเดี๋ยวไปคุยกับแอดมินป้าปาวางให้ดูอย่างนี้เลยนะ เหรียญสตางค์ท่านผู้ชมฮะชุดสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยเนี่ยซื้อหลักๆเลยตอนนี้ก็เป็นห้าสตางค์สิบสตางค์แล้วก็หนึ่งบาทในชุดปีพศสองพันห้าร้อยสำหรับห้าสิบสตางค์กับยี่สิบห้าสตางค์นะก็เต็มแล้วท่านผู้ชมฮะเต็มแล้วบอกตรงๆเลยนะฮะแต่ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเป็นถุงก็ อาจจะมีติดปะปลายกันไหมใครที่มีเป็นถุงก็ลองลองดูท่านผู้ชมฮะนะนะสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะนะสำหรับห้ากับสิบ อ่ายี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์นะสำหรับเหรียญเก่าผ่านใช้ประปาเต็มแล้วนะสำหรับ ยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์เพราะว่าเขาผลิตออกมาเยอะมากนะใครๆก็มีแต่ว่าซื้อเป็นหลักๆโอ้โหได้มาหลายเหรียญเดี๋ยวปะปายืมยืม <laughs> ยืมเหรียญห้าอ่าสิบสตางค์กับห้าสตางค์ไปทำคลิปต่อนะเพราะว่าได้กันมาหลายเหรียญเนาะเรื่องสภาพผิวของเหรียญให้แอดมินเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของเหรียญนั่นเองนะปะปาจะยกมาทำรายการตรงนี้อันนี้สวยรับอันนี้ไม่สวยไม่รับก็คงไม่พูดแล้วล่ะนะไว้ใจช่องปะปาปะปาก็ไว้ใจท่านว่าท่านส่งมากี่เหรียญแล้วก็ยอมรับในเงื่อนไขว่าถ้าเป็นเหรียญเก่าเกินไปเราก็รับไม่ไหวเจ้าของเขาก็โอเคอยู่แล้ว ช่องของปะปา เอฟ ซี น่ารักท่านผู้ชมฮะนะเนี่ยปะปาไม่ต้องมายกให้ดูอย่างนั้นอย่างนี้เลยอันนี้อะไรเอ่ยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวปะปาดูให้เนาะเดี๋ยวปะปาดูให้รู้สึกอันนี้จะเป็นเหรียญอ่าเหรียญหมุนเวียนล่าสุดของอ่าไม่ใช่เหรียญโบราณเนาะนี่เป็นปีอะไรเนี่ยท่านผู้ชมปะปาดูชัดๆก่อนนะฮะดูชัดๆก่อนอ๋ออันนี้เป็นปีสามสิบนะพอดีเดี๋ยวยืมทำคลิปได้สองคลิปแล้วท่านผู้ชมฮะปะปาห่างเหินนานละห่างเหินนานแล้วสำหรับเหรียญอ่ายี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบโอ้โหแล้วก็มีนู่นเลยเดี๋ยวปาติดนี่คลิปเยอะแยะเลยปีอ่าห้าหนึ่งห้าสองสี่สี่สี่สองท่านผู้ชมฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะเดี๋ยวปาทำให้ดูเดี๋ยวไล่กันไปเลยท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบเนี่ยใครที่มีท่านผู้ชมฮะเรารับซื้อกันตามสภาพนะหากสภาพผ่านการใช้งานก็ราคาหนึ่งไม่ผ่านการใช้งานวิ่งก็อีกราคาหนึ่งแต่เก่าเก็บไม่รับแล้วท่านผู้ชมฮะเก่าเก็บก็ตีเป็น อะไรนะเป็นเป็นของผ่านการใช้งานไปเลยเพราะป้าไม่มีเวลาตรวจสอบนะโอเคเนาะหรือยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันส่งรูปให้แอดมินเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเคลียร์กันไปอ่ะท่านผู้ชมฮะนี่คือยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบเนาะใครมีปีห้าหนึ่ง ห้าสองแล้วก็ลองส่งมาดูนะท่านผู้ชมฮะเป็นรูปแบบพระเศียรเล็กนะ เนื้อทองเหลืองฮะรูปแบบพระเศียรเล็กเนื้อทองแดงไม่เอานะฮะปีห้าหนึ่งห้าสองผลิตเยอะโอเคนะฮะท่านผู้ชมฮะอ่ะมาถึงรายการใกล้ๆสุดท้ายตรงนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าอ่าเป็นเหรียญห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยท่านผู้ชมฮะนะปีพศสองพันห้าร้อยผ่านการใช้งานสภาพส่งต่อได้ไม่สนิมจนเกินไปเนี่ย เท่าที่ป.ปลาตรวจสอบและส่งต่อได้ผ่านการใช้งานป.ปลารับซื้อเหรียญละ สิบ บาท หากเป็นสนิมดำสนิมแดงแล้วอาจจะไม่รับซื้อนึกออกไหมฮะหรือไม่ก็ไปตกลงเดี๋ยวแอดมินเขาจะแจ้งไปว่าจะขายไหมนะพอสภาพผิวเหรียญไม่ถึงผ่านการใช้งานสิบ บาทแล้วสภาพผิวเหรียญแย่แอดมินก็จะแจ้งไปโอเคเนาะอันนี้เป็นห้าสตางค์ท่านผู้ชมมาปีพศสองพันห้าร้อย ปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะยังยังต้องการอีกนะฮะห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยผ่านการใช้งานอ่ะผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะแบบเนี้ยหน้าหลังอย่างเนี้ยเอาสักระดับอย่างเงี้ยท่านผู้ชมฮะนะอ่ะใครที่มีป.ปลารับซื้อผ่านการใช้งานเหรียญละสิบบาทไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละยี่สิบบาท โอเคไหมฮะอ่ะแบบเนี้ยนะ เอาต่อมามาดูสิบสตางค์นี่จะจะราคาต่ำกว่านิดนึงเขาผลิตออกมาน้อยกว่าเหรียญสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ท่านผู้ชมฮะสำหรับ ห้าสตางค์ป.ปลาอยากได้ป.ปลาจะเก็บมาเอาไว้สะสมด้วยท่านผู้ชมฮะนะใครที่มีส่งมานะนะใครที่มีส่งมาส่งมาทีหลังระวังเต็มนะ <laughs> ช่องของป.ปลามีการเต็มด้วยท่านผู้ชมฮะนะเพราะว่า เขายังไม่ได้รับความนิยมเต็มที่เพียงแต่ป.ปลาจะเอามามาเก็บไว้ก่อนนะป.ปลาชอบตรงนี้เป็นสิบสตางค์ท่านผู้ชมฮะใครที่มีสิบสตางค์ผ่านการใช้งานส่งต่อได้ดูเหรียญไหนเป็นหลักเออท่านผู้ชมฮะสภาพผ่านการใช้งานส่งต่อได้นะเดี๋ยวให้ดูเหรียญไหนพอจะป.ปลาส่งต่อได้เนาะจึง เนี่ยอย่างเหรียญเนี้ยท่านผู้ชมมาผ่านการใช้งานส่งต่อได้นะป.ปลารับซื้อผ่านการใช้งานเนี่ยเหรียญละห้าบาทไม่ผ่านการใช้งานวิ่งวิ่งสิบบาท ไม่ค่อยมีใครเขารับซื้อหรอกท่านผู้ชมนะมีป.ปลาเนี่ยมาประกาศด้วยความอยากได้ส่วนตัวนะหรืออาจจะได้มาแล้วป.ปลาก็จะแบ่งปันออกไปด้วยเผื่อมีมีนักสะสมท่านใดเขาอยากได้แต่ว่าเขา ไม่รู้จะไปเอาที่ไหนแต่ป.ปลาไม่คิดว่าเออที่เผื่อป.ปลาประกาศรับซื้อเข้ามาได้บ้างป.ปลาก็จะแบ่งปันออกไปโอเคไหมฮะ ห้าสตางค์กับสิบสตางค์ท่านผู้ชมมาปีพศสองพันห้าร้อยช่องป.ปลารับซื้อเอาดูกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปทำคลิปสดๆใหม่เนาะห้าสตางค์ท่านผู้ชมฮะป.ปลารับซื้อผ่านการใช้งานเหรียญละสิบบาทแต่ต้องต้องตรวจสอบนะฮะเนาะสิบบาทไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละยี่สิบบาท แล้วก็สิบสตางค์ท่านผู้ชมฮะ ผ่านการใช้งานเหรียญละห้าไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละสิบบาท โอ้ท่านผู้ชมฮะนะไม่บ่อยครั้งที่จะมีช่องประกาศรับซื้อช่องของป.ปลาก็เสี่ยงไปอย่างนั้นแหละนะผลิตออกมาก็หกล้านสิบสามล้านเอาเลขกลมๆอ่ะป.ปลาก็ยังรับซื้อให้ใครที่มีส่งมานะฮะยังไม่เต็มฮะท่านผู้ชมยังไม่เต็มนะโอเค คลิปนี้เราได้เหรียญอ่ะสะใจเลยท่านผู้ชมฮะจำนวนเหรียญไม่มากแต่ถือว่าสะใจป.ปลา อ่ะหากอ่าหากน้อง เจ้าของเหรียญท่านเนี้ยได้รับเงินจากแอดมินแล้วตกลงกันเรียบร้อยโอเคกันแล้วแอดมินส่งเงินไปให้เนี่ยนะถ้าคิดว่าช่องของป.ปลาประกาศรับซื้อแล้วก็ซื้อเหรียญจริง ซื้อจริงๆจ่ายเงินจริงๆก็ลองติดตามกดติดตามช่องของป.ปลาไว้ปึ๊กจะได้รู้จะได้เห็นช่องป.ปลารับซื้อเหรียญแบบไหนท่านก็จะได้ไปขวานหาเหรียญไปตามหาเหรียญแล้วก็มาส่งต่อช่องของป.ปลา หาเหรียญส่งต่อช่องของป.ปลาป.ปลาแนะนำว่า ให้ดูราคาเหรียญในช่องของปอปาด้วยนะอย่าไปดูช่องอื่นที่เขารับซื้อเหรียญละแสนเหรียญละห้าหมื่นคือปอปาเป็นห่วงท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวก็จะไปจับมาเหรียญละ หกพัน เจ็ดพัน พอมาถึงช่องของปอปาปอปารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทโอ้แม่เจ้าฮะจะผูกคอตายก็เสียดายชีวิตฉะนั้นก็ถ้าจะขายเหรียญในช่องของปอปาแนะนำนิดนึงนะให้ดูช่องของปอปาว่าปอปารับซื้อเหรียญอะไรอย่าเพิ่งเบื่อเวลาปอปามาเปิดกล่องนะปอปาสังเกตเวลาเปิดกล่องเนี่ยไม่ค่อยจะมีนักสะสมดูสักเท่าไหร่ปอปาเป็นห่วงเป็นห่วงว่าจะไปดูช่องที่เขาไม่มีตัวตนใช้คำว่าไม่มีตัวตนท่านผู้ชมนะโอ้เหรียญนี้ฮะเหรียญละแสนใครมีอะไรประมาณนั้นนะก็ปอปาก็บางครั้งก็ไปดูบ้างก็จะเป็นเหรียญอย่างเงี้ยท่านผู้ชมยกตัวอย่างนะเนี่ยนะเนี่ยยกตัวอย่างนะฮะเหรียญเนี่ยเขาบอกเออเหรียญเนี่ยเหรียญละแสนเหรียญละสองหมื่นห้านึกออกไหมฮะ <coughs> ดูคลิปเขาให้จบดูคลิปเขาให้จบไปดูเผินๆเหรียญละแสนหน้าปกคลิป สองหมื่นห้าพัน โอ้โหรีบไปหาเลยโอ้โหค่าไปหามาจากตู้น้ำเอ้ยได้มาฟรีๆ อะไรประมาณนั้นพอส่งขายช่องของปอปาปอปารับซื้อสวยสุดเหรียญละ สามสิบสี่สิบ บาทโอ้โหแม่เจ้าฮะ ไปหามาเจอเองไม่เป็นไรท่านผู้ชมฮะไปซื้อต่อเขามาเนี่ยคือปัญหานะเป็นปัญหาเลยนะเออ ซื้อมาราคาห้าร้อยบาทพันบาทคิดว่าปอปาจะต้องรับซื้อเป็นแสนเหมือนช่องนั้นช่องโน้นโอ้โหแม่เจ้าขายช่องของปอปาผ่านการใช้งานได้ยี่สิบบาทบ้างสามสิบบาทบ้างไม่ผ่านการใช้งานได้แปดสิบบาทเจ็ดสิบบาทหกสิบบาทโอ้โหแทบลมจับเลยท่านผู้ชมฮะขาดทุนไปซื้อมาเหรียญละพันก็ขาดทุนไปเก้าร้อยกว่าฉะนั้นแนะนำฮะลองดูช่องของปอปาแต่ว่าถ้าท่านไปขายได้แสนหนึ่งปอปาก็ปอปาก็ดีใจปอปาไม่ได้โกหกนะฮะดูปอปาซื้อราคาไม่แพงปอปาดูจำนวนมาแล้วนะข้อมูลของเหรียญมาแล้วนะแต่ถ้าท่านไปขายเขาได้ในราคาเหรียญละแสนอะไรประมาณนั้นปอปาก็ดีใจด้วยนะฮะเนาะดีใจด้วยถ้าได้เงินเยอะๆโอเคไหมฮะแต่ช่องของปอปาก็รับซื้อกันในราคาไม่แพงบางเหรียญแล้วก็หลายเหรียญด้วยที่รับซื้อไม่แพงปอปายืนอยู่ตรงนี้ก็ซื้อเหรียญที่ราคาไม่แพงมาตลอดก็เป็นช่องของปอปาเล็กๆมาตลอดโอเคเนาะอ่ะขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญวันนี้ปอปาพูดยาวเลยบางครั้งท้ายคลิปก็ต้องมีการแนะนำด้วยท่านผู้ชมมาว่าช่อง YouTube เนี่ยมีมากมายนะโอเคนะโชว์เหรียญห้าบาทตรงปุ๊บท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้เออไม่ได้ สามหมื่น อย่าขาย <laughs> ปอปารับซื้อผ่านการใช้งานเหรียญละยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทปอปาศึกษาข้อมูลจำนวนการผลิตมาแล้วนะ ถ้าเป็นพระเศียรเล็กอะไรก็ดูเขาให้จบท่านผู้ชมฮะมีจริงๆพระเศียรเล็กเนี่ยบางช่องเขาก็พูดจริงๆนะแล้วก็ขายได้จริงๆด้วยเหรียญละเป็นแสนถ้าพระเศียรเล็กแต่ถ้าท่านดูเห็นรูปแบบพระเศียรใหญ่อย่างนี้นะเออเหรียญนี้ไม่ได้ สองหมื่นห้าพัน อย่าขายนะเนี่ยอือหือเจ็บเลยฮะท่านผู้ชมฮะเท่ากับเปิดช่องว่างให้กับมิจฉาชีพนึกออกไหมฮะ เดี๋ยวค่อยมีเรื่องราวเล่าต่อกันถ้าเป็นพระเศียรใหญ่นะราคา สองหมื่นห้าพัน ไม่มีฮะต่อให้เป็นพระเศียรตรงก็ไม่ถึงนะพระเศียรตรงก็ซื้อกันได้ไม่เกินเหรียญละปอปาว่าหลักพันเท่านั้นแหละนะพระเศียรตรงปั๊มผิดพลาดร้ายแรงเลยเนี่ยระดับพระเศียรตรงนะถ้ารูปแบบพระเศียรใหญ่โอเคเนาะพระเศียรใหญ่ยังไม่มีราคาหลัก สองหมื่น สามหมื่น ท่านผู้ชมฮะปอปารับซื้อรับซื้ออยู่ในที่ประมาณสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทเท่านั้นเองผ่านการใช้งานอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับนักสะสมทุกคนทุกท่านที่มาฟังปอปาบน <laughs> อ่ะคลิปหน้าพบเจอกันอ่ะฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญด้วยนะ อ่ะเราจะได้ไม่ซีเรียสจนเกินไปถ่ายคลิปสวัสดีครับ